ได้กับข้าวอะไรมา วันนี้ได้ผักบุ้งจะผัดผักบุ้ง แกงเคี่ยวพริกปลาทรายนะ แล้วก็ทอดปลาทรายกับเครื่องแกง มาทำทอดปลาทรายกับเครื่องแกงกันก่อน มาหมักมาหมักปลาทรายก่อนนะจ๊ะ เครื่องปรุง ชู แป้ง เราต้องคลุกกับปลาทราย แล้วก็เอาเครื่องแกงลงนะ นี่ปลาทราย แกงเคี่ยวพริกบ้างทอดบ้าง เครื่องแกงใส่ไป เครื่องแกงนี้ไว้แกงเคี่ยวพริกด้วย ชูรสไป ชูรสไม่ต้องเยอะ น้ำปลานิดหน่อย พอ แล้วก็ทำการ ขยำเลยจ้าคุเล่เลยจ้า หมัก หมักไอ้พวกนี้แล้วก็เราไปแกง ไปแกงก่อน ไปทำพวกแกงพวกผัดก่อน แล้วก็ ไอ้ตัวปลาทรายนี้ทอดหลังสุด เพื่อความรวดเร็ว แต่เราต้องหมักไว้ก่อนนะคะ ถ้าไม่หมักมันช้า ทำกับข้าวกินกันตอนเช้าจะเป็นอย่างนี้ เสร็จเรียบร้อยไปแกงกันเลยจ้ะ ไปแกง ไปแกงเคี่ยวพริกปลาทรายก่อน มีใบราใส่ใบราด้วย เครื่องแกง ไป โชนไปเรื่อย อันดับแรกใส่เครื่องแกงก่อน เครื่องแกง กะปิ ร้อยน้ำเดือด แกงเคี่ยวพริกหรือว่าแกงป่านะ น้ำเดือดใส่ปลาเลยจ้ะ ปลาพวกนี้สดสดติ๊กติ๊ก น้ำปลา ใส่น้ำปลากับชูรสสองอย่าง น้ำตาลไม่ใส่รสดีพวกนี้ไม่ใส่ แค่นี้พอ แกงแบบปรับแกงแบบป่า เดือดแล้วก็ใส่ใบราเลยจ้ะรอเดือดก่อนนะจ้า ใส่ใบราทั้งเผ็ดทั้งร้อนใบราหรือว่าใบยี่รา แล้วแต่เรียกนะคนใต้เรียกใบราจ้ะ ภาษากลางเรียกริยา บางคนเรียกกระเป๋าไฟใช่ป่ะไม่รู้ ไม่รู้ใช่ป่ะนะ แต่นั้นไม่มั่นใจแต่ใบยี่หร่านี่ใช่แกงพวกนี้ใส่ใบยี่หร่าอร่อย ใบราหรือว่าใบยี่หร่าเผ็ดๆร้อนๆอย่างอร่อยหอมๆ เนี่ยมันเดือดช้า ผัดผักบุ้งกันจ้ะ ทีนี้ผัดผัดผักบุ้งเสร็จแล้วเดี๋ยวไปทอดปลากันเลย กับข้าวมื้อนี้ก็เสร็จแล้วจ้า สวัสดีค่ะทุกคน มากินข้าวกับสาค่ะ กับข้าวมื้อนี้ก็เสร็จแล้วนะ กับข้าวมื้อนี้มี ซูมมาใกล้ๆหน่อย นี่เขาเรียกว่าแกงเคี่ยวพริก หรือว่าแกงป่าเนาะ ปลาทราย ผัดผักบุ้ง นี่ทอดเครื่องแกงปลาทราย แต่เราใส่ใส่ใส่แป้ง คล้ายๆกับทอดกุ้ง ทอดมันกุ้งอะไรพวกนี้ ใส่แป้ง เครื่องมันจะได้กอดปลาเนาะ แค่นี้แหละค่ะทุกคน มากินข้าวกับสากันมาทุกคน ขอบคุณมากๆ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ที่มาบ้านสาสาวใต้นะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ สวัสดีค่ะ กินข้าว